สวัสดีจ้า เลี้ยงพาพี่พน้องเขาลงมาเบิ่งนาหลังจากยายเวียง ไปอยู่สมุทรปราการอาทิตย์หนึ่งเนาะ นี่น้องสาพี่น้องน้องสา เวียงว่าคิดว่าสิมีแมงดาหลาย เวียงสิเอาอันสวิงมายำลองเบิ่งก่อนว่าสิมันสิมีแมงดาบ่ เดี๋ยวมื้อใดยำยายเวียงสิพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิมีหลายบ่ หลังจากที่เขาอั่น บ่ได้มาอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์เนาะ ก็เปลี่ยนหลายแล้วพี่น้อง เปลี่ยนหลายแล้ว ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วจ้า เดี๋ยวนี้ตอนนั้นตอนนั้นยายเนียงไงแล้วมาเฮ็ด ทางป่าไผ่เนาะ ป่าไผ่ ตอนนั้นเป็นกอบักไงเดี๋ยวนี้ เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว ไปมาแล้ว ปุ่นเฮ็ด เดี๋ยวเวียงพาไปเบิ่งหลุมที่เป็นโกนไว้เตรียมเฮ็ดกระท่อมเนาะ เตรียมกระท่อมไปนา เห็นพี่น้อง
เอาไม่ติปะเนี่ย
หลุมก้นไว้
ฮะ เอาไม่ติ
แม่น หลุมก้นไว้ ข้างละแปด ข้างละแปดหลุมพี่น้อง เฮ็ดทรงโมเดิร์นโมเดิร์นคือเพิ่งมาเงียนเฮาแหละพี่น้อง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปนี่ ก็สี่ นี่พี่น้องสี่ นี่ก็สี่ ฝั่งนั้นก็สี่จ้า เออโอ้ตาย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  หลุมพี่น้อง
อยากลง
หัวสักลงหลุมนี่ฝังต่อเด้อ
มันบ่ได้ฟังเฮ็ดอีหยัง
นี่เสาพี่น้องเสาเสา
เราก็ตัดไม้มาให้แม่น้าเขานั่นล่ะ
เสาก็เอาไม้ให้ไม้นาเขานี่แหละไม่ต้องไปซื้อดอกเนาะ อันนี้ไม่เปเพชร เฮ็ดค้านเฮ็ดหยังมัน ไม่อยู่นาเขาล่ะอันนั้นก็ไม่ไผ่ เดี๋ยวนี้เรามากองไว้อย่างนี้เรามากองไว้
เพื่อใส่ประโยชน์ใส่สอยแนวอื่น
พี่น้องเสา
ที่พอฟอกบ่ฟอกก็กองไว้ซะก่อน
หลังคาก็มุงด้วยหญ้าเด้พี่น้อง ฝนตกมันจังบ่หนวกหูเนาะ ยามร้อนนี่ยามสงกรานต์นี่ก็บ่ร้อนเด้พี่น้องก็ร้อนอยู่แต่บ่ร้อนหลายเนาะ พูนอยู่ไกลพอรีบๆผลมันแต่จอยแล้วเฮ็ดคอกไก่แล้ว แปลนหมดแล้วพี่น้อง บริเวณนี้ ก็ว่าทั้งหลังหม่องรอแต่จอยอันนั้นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดคอกไก่เพิ่น คอกไก่คอกเป็ดเพิ่น แถวนี้ก็ สิเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้อง
มันที่ไปไกลตลาดเขาต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้
เขาเลี้ยงกินซุอย่างแหล้วในบ่อนั่นก็สิเลิกสิลื้อขึ้นอีก สิลื้อขึ้นอีกเฮ็ดอันก็สิเอาปลาปล่อยลงก็ว่าได้กินหมดซุอย่างซุแนวแล้วพี่น้อง ผักก็กำลังสิปลูกบ่ทันได้ปลูกหรอกพี่น้องบ่ทันได้โกนอยู่ ให้เฮาเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาก่อนค่ะเนาะหม่องนั้นค่อยว่ากันไป โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอั่น เขากำลังขนของเตรียมลงมานาเฮาเนาะ ไว้ไว้ผลกับอันต้นหอมต้นหอมต้นมะเขือเขีย อันเทียงนากับว่านี่เป็นเทียงโน่นนี่เอาผักอยู่ใต้ห่ม ใต้ห่มไผ่พี่น้องห่มไผ่ห่มหวก อันซุ้มปลาซุ้มนั่นก่อนเอาไว้หันก่อนเฮ็ดหม่องอยู่ก่อนยังค่อยสิ ตอนต่อไปก็สิเฮ็ดแปลนต่อไปเนาะ เอามาเรื่อยๆ วันนี้ไปธุระพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาเฮ็ดคลิป ไปธุระทั้งเมืองเลยพ่ะ อันสัญญาณก็บ่มี เฮ็ดคลิปก็บ่ได้ ไอ้เรื่องว่าปอกเปียก ปอกเปียกเสาพี่น้อง ลอกเปียก ยี่เรื่องลอกออก มันเป็นกาบนี่เลยพี่น้องมันเป็นกาบจังซี่ ไอ้เรื่องก็ลอกออก บ่เกินเดือนสองเดือนนะพี่น้องเนาะก็สิได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง เสาอยู่ไม้เราเองหาเอง พี่น้องอีเวนก็ลอกออกสิ แผ่นดินปิ่นพี่น้อง <laughs> เอ้พี่น้องนี่ค่อยเสียค่อยเลาะ มันเป็นเสาสีมันสวยนะพี่น้องเนาะ อีกแล้วอีกแล้วแผ่นดินปิ่นอีกแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แมว มือแตก งามบ่พี่น้องต้นหอม ต้นมะเขือเขีย หลังคา แกะมาเรื่อยๆทยอยเอาลงมาเรื่อยๆพี่น้องเอามาไว้ ถ้าเราพร้อมกะคือยกเลยเนาะ สังกะสี ตาจ้อยใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง ก็สิเป็นเหล้าไก่ลกไก่แล้วล่ะ ฟังท่านี่ก็ปล่อยมันหกไปก่อนพี่น้องมันลงมาอยู่ก่อนเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนหรอก แล้วเราก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็แปลนเนาะ โอ้ย ห่อนพี่น้องเอ้ย แดด พรุ่งนี้ก็เลือกตั้งแล้วนะคะ แล้วใครชอบใครก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไปกากบาทกันสองโมงเช้า ถึงสามโมงเย็นเหรอ พี่เวียงสิไปเลือกตั้งอยู่มื้ออื่น พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ้า พี่เวียงพามาวิวเบิ่งสถานที่ปลูกกระท่อมเนาะ ปลูกกระท่อม อยู่นา คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้า สวัสดีค่ะ